กับวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ยี่สิบสี่วินาที จันทรคติทัดดอกสามหาง อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จนอนลืมตา มาเหนือหลังมยุราหรือนกยูง จากคติความเชื่อ สืบสาน
โอ้ตัวเลขสะสมถือเป็นถือเป็นตัวเลขประวัติศาสตร์เลย ตัวเลขสะสมนี่วันเดียวนี่สองแสนเจ็ดเนี่ยถือว่า สองแสนเจ็ดหมื่นคนครั้งอะนะครับเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะฮะฮะ
กับปีที่เคยบันทึกสถิติเมื่อปี หกสองนะครับ ต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ต่างกันมากไหมเอ่อปีนี้ยังแน่นกว่าอีก ปีนี้แน่นกว่า ปีนั้นก็ยังมี
แสนสอง
เออมันแสนสองมันแสนสองแล้วก็ยังยังยังห่างๆเวลายืน ไอ้นี่อย่างน้อยก็ยังได้แน่นยังได้แน่นมาก แล้วจริงๆแล้วเราศูนย์คนออกไปทาง ทางไอสถานบันเทิงอ่ะ ที่ที่ที่มีปัญหา ซึ่งปีหน้าจะต้องขอความร่วมมือกับทางหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ว่าไม่ควรปล่อยให้เขาเล่นตั้งแต่ตอนเย็นแบบเนี้ยเพราะมันมีผลในการดึงคนออกไปเยอะมากนะฮะ
ท่านนายกมองว่าปัจจัยอะไรครับที่ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวมาเล่นที่ถนนข้าวเหนียวมากขึ้น
ผมก็ยังคิดว่าหนึ่งละอันดับแรกคือความปลอดภัยถูกไหมฮะความปลอดภัยในที่ว่านี้ก็คือสถิติการตีกันที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่เคยมียุคแอลกอฮอล์ที่เราเคยร่วมพอเปลี่ยนเป็นไร้แอลกอฮอล์เนี่ย มีการตรวจอาวุธมีการขอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่คุณพกติดตัวเข้ามาเนี่ยภาพเหล่านี้มันเห็นทำให้คนเป็นภาพจำแล้วก็เชื่อมั่นว่าโอเคความปลอดภัยสูงสุดจริงๆแล้วหลังจากนั้นมาช่วงปีแรกๆที่มีแต่วัยรุ่น เราจะเห็นว่าช่วงหลังมาเนี่ยสี่ห้าหกปีหลังเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ใช่ไหมฮะเข็นรถวีลแชร์เข้ามาเด็กตัวเล็ก สามสี่ ขวบเข้ามาได้เมื่อในในหนึ่งถนนเนี่ยมีมีครบทุกวัยนั่นแสดงถึงความปลอดภัยที่สูงสุดสองพอเข้ามาแล้วเนี่ยกิจกรรมบันเทิงครบนะฮะกิจกรรมบันเทิงครบสาระบันเทิงครบแล้วโดยเฉพาะยิ่งปีนี้เราเพิ่มในส่วนของสาระทางด้านวัฒนธรรมเพื่อเติมเต็มความเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่นำเสนอในรูปแบบของความร่วมสมัยนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ในแบบที่ที่ กลุ่มคนรุ่นใหม่อาจจะปฏิเสธถ้าในรูปแบบที่ที่เขารู้สึกว่ามันมันไม่ทันตามตามของเขาก็พยายามปรับกันปรับกันนั้นเนื้อหาที่เติมเข้ามาในปีนี้ก็ประสบความสำเร็จมากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเคยซึ่งเคยยึดในแนวที่เป็นวัฒนธรรมแท้ก็เริ่มปรับก็เริ่มปรับพอเริ่มปรับมันเข้ากันได้เลยฮะมันทุกอย่างมันใกล้ชิดกันมากนะฮะ
มองโจทย์เป็นไงครับปีหน้า
โจทย์ปีหน้าเนี่ยก็คืออันดับแรกคือการจัดการ ว่าการจัดการเนี่ยปีนี้ เนื่องจากว่าคลื่นสุดมิตรภาพเนี่ยมันกลับมาเป็นครั้งที่สองครั้งแรกประสบความสำเร็จตอนปีหกสองมันก็ห่างเหินกันไปนานแล้วพอช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนตัวคณะทำงานเราบ้างแล้วก็เปลี่ยนรุ่นคนที่เข้ามาเล่นเปลี่ยนรุ่นคนที่เข้ามาเล่นจะเห็นบุคลิกแตกต่างจากสมัยก่อนสมัยก่อนตอนที่เข้ามาเล่นเนี่ยทุกคนพอร่วมกิจกรรมแล้วไม่มีใครลุกหนีเลย แต่เนี่ยเราเห็นว่าสามคืนเนี่ยมีความมีความแปลกแตกต่างมากว่าพอเล่นสักรอบหนึ่งถือว่าได้เล่นละถูกไหมฮะก็เริ่มจะปลีกตัวออกไปไอ้ตรงนี้เราก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะปรับส่วนประการสุดท้ายก็คือการเตรียมกิมมิคบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันจะต้องสอดคล้องกับยุคสมัยแล้วก็ปีนั้นๆก็คงจะต้องไปคิดหาโจทย์เพื่อให้มันมีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับ
เล็งไว้ปีหน้าจะมีการบันทึกสถิติไหมครับ
ฮะ ปีปีหน้าปีหน้าคลื่นมนุษย์สุดสีฐานไหมอ่ะ ถ้าถ้าสุดสีฐานนี่ผมว่ารถสิบล้อมันจะมาเสย คือแค่นี้มันก็สเกลมันก็ใหญ่มากจนเราที่จะรับมือลำบากแล้วล่ะถ้าเกินไปกว่านี้มันไม่ไหวแล้วฮะ ข้ามไปแม้แต่ถนนฝั่งเดียวอีกสายเดียวเท่านั้นนี่วิกฤตจราจรจะหนักกว่านี้อีก ข้ามหน้าเมืองไปก็แย่ละข้ามมิตรภาพไปก็แย่ผมว่าตรงนี้เราจำกัดกรอบอยู่ตรงนี้ดีกว่าแล้วทำให้มันมีคุณภาพ แล้วก็ผมว่าถึงณเวลาหนึ่ง หลายๆสายอื่นเนี่ยที่ทุกคนกำลังพูดถึงโอกาสการได้ขาย แล้วก็มีแอลกอฮอล์อยู่มากมาย ตรงนี้อาจจะต้องมาช่วยกันคิดโจทย์เพื่อช่วยกันกระตุกแน่นอนเราห้ามเราไม่ห้ามหรอกไม่มีปัญญาไปสู้งบประมาณของแอลกอฮอล์หรอกแต่สิ่งที่เราช่วยกันได้ก็คือช่วยกันกระตุกว่าทำยังไงทำยังไงว่าสนุกแน่นอนคุณอาจจะดื่มกันได้บ้างแต่มันอยู่นอกโซนแต่แต่เราจะไม่ให้มันเลอะมากเกินไปผมว่าภาพแบบนี้ถ้ามันกระจายได้โดยที่ทุกคนยังมีความรู้สึกว่าปลอดภัย ต่อให้เป็นสายอื่นก็ปลอดภัยไม่มีภาพอย่างที่เราเห็นกันที่ว่ามีการลวนลามอะไรอย่างนั้นผมว่าอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้มากขึ้นนะฮะ
ปีหน้าเรามองเรื่องการบันทึกสถิติโลกไว้ไหมบ้างไหมครับ
คิดไว้อยู่ฮะคิดเอาไว้อยู่แต่ตามที่ผมคิดเนี่ยผมกล่าวว่าปีหน้านี่ซ้อมความแน่นก่อน ปีหน้าสร้างซ้อมความซ้อมความแน่นแล้วก็ประกาศล่วงหน้าหนึ่งปีว่าปีต่อไปจะสร้างสถิติส่วนสถิติอะไรเราไปเราค่อยไปติดต่อเขาดูอีกทีหนึ่งว่ามีสถิติอะไรให้ทำลายได้บ้างนะฮะเพราะถ้าเอาปีนั้นที่เราบันทึกก็คือเป็นการเล่นคลื่นมนุษย์ที่ยาวนานที่สุดมันก็คือสามรอบใช่ไหมล่ะฮะแต่ทีเนี้ยถ้าไปทำลายสถิติเดิมนั่นก็หมายความว่ามันจะต้องกลับไปเล่นแบบเดิมไปสุดกลับมาสุดซึ่งจะใช้เวลาที่นานมาก ผมว่าคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันเขาไม่รอแบบนั้นละไม่อดทนเหมือนแบบนั้นละพอเราเปลี่ยนวิธีการเนี่ย เวทีหน้าหลังหน้าหลังเนี่ยโดดพร้อมๆกันทำให้เวลาในการเล่นมันใช้ใช้เวลาไม่นาน มันก็สอดคล้องกับความอดทนนะเนาะว่ามันทนได้แค่นี้อาจจะต้องไปคิดวิธีอื่นว่าสถิติแบบไหนที่เราควรจะต้องเอามาใช้ได้